ทางซ้ายครับโจเสียบอล นะครับได้เปรียบครับเล่นต่อนะฮะ โอ้นี่ตัวนี้ตัวจี๊ดเลยครับนะแล้วโดนทำฟาวล์นะเป็นฟรีคิกครับของ Balance เอฟ ซี นะฮะ ครึ่งหลังทางด้านของมอโต้นะแก้เกมนะส่งศูนย์หน้าเพชรฆาตหน้าหยกนะลงมานะอย่างทางด้านของบอยโลเตอรี่นะฮะ แล้วดันทางด้านของพี่ฟูครับมายืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ก่อนครับของ Balance เอฟ ซี นะอยู่ที่บอลนี้คือทางด้านของโจ้ครับ รอฟานกวีดครับ โอ้เดือดเท้าขวาครับ เปิดมาเสาสองยิงเรียบร้อยครับโอ้โหคนเดียวสี่ลูกครับ ไม่มีตัวประกบเลยครับที่เสาสองครับของมอโต้ครับ โอ้เป็นลูกที่ยิงง่ายๆเลยครับไปสวนทางเข้าไปครับ สี่ประตูต่อหนึ่งเลยครับเปิดมานะเกมไม่ดีขึ้นครับของมอโต้ครับแล้วโดนด้วยครับโอ้ หรือว่า ผิดฟอร์มเลยครับของมอโต้ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ฝนตกครับ ช็อต
ฝนตกนะฮะก็เลยช็อตนะฮะ
สี่หนึ่งโอ้โห เป็นสกอร์ที่มันโคตรจะเหลือเชื่อเลยครับ
โอ้พยายามลองยิงไกลนะฮะผู้สามตัวยังปัดได้ครับปัดข้ามคานออกหลังไปครับ ครับลุกจากลูกเตะมุมครับของมออโต้นะฮะ
เทียบกับเวลาแล้วยังเหลือให้แก้ตัวเยอะเลยครับ
โอ้นี่ถ้าแก้ตัวไม่ได้โดนอีกในงานเข้าอีกเลยนะฮะ วันนี้ต้องชมเลยครับ Balance เอฟ ซี นี่มาดีเลยครับ ยังไม่ออกครับ เบนครับ โอ้แล้วจับบอลลงไม่ดีนะฮะเสียทุ่มให้กับ Balance เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวมงขึ้นมายง โดนบีบครับเตะทิ้งขึ้นมาบอยจับไม่อยู่ครับ มาตั้งที่บอลเลยเตลี่บอย โอ้โหยิงไกลนะฮะ ยิงจากแถวสองนะฮะ ก็บอลอยู่ที่เดิมนะฮะ บอยนี่ลงมาเป็นมิดฟิลด์ครับ ตัดบอลได้ครับกอล์ฟครับ บอย ชายเปิดมา ยิงเสาแรกครับโอ้โห เป็นลูกเซฟนะฮะปัดออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมนะฮะของมอโต้ครับโดยเสียปุ๊ แบงค์ยิง นายมา โดนประกบอ้าวแล้วหนีมาได้ครับขึ้นมาสามต่อหนึ่งครับซ้ายมีขวามีอีกทางซ้ายเบียร์ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหมอโต้นะโดนอีกแล้วครับ เกมสวนกลับครับแล้วจบด้วยเจ้าเบียร์ครับ ห้าประตูต่อหนึ่งครับ มอโต้นะฮะโอ้โห ยิ่งแก้ยิ่งรัดครับ โอ้ยังเฉาะไม่ได้ครับบาลานซียิงได้ลงไปตั้งรับครับเข้าทางเลยครับตั้งรับแล้วหาจังหวะสวนกลับครับมอโต้ยังเจาะไม่เข้าครับ บอยครับวางข้ามไปทางซ้ายครับ โอ้แล้วแยกได้ครับนายแต่ลงมานาย บอยลงไปซ้อนครับแต่ทิ้งออกก่อนครับ โอ้ นะครับบอย เบน เบนมาพี่ปุ๊ พลิกไม่ผ่านนะ โจ โจให้เบียร์ เบียร์เปิดมาจะยิงตามครับไปที่ยิงไม่ลงกรอบครับโอ้โหเกือบได้ครับแม่ จังหวะยิงก็ว่าวางเท้ายิงไม่ค่อยดีนะฮะบอลเฉียวเสาไป ยังเจาะไม่ได้ครับมอโต้นะโอกาสในครึ่งหลังนี้ยังไม่มีเหน่งๆเลยครับ ทางที่ทางด้านของพี่ปูครับพี่ปูจะวนเข้าในครับโดนแย่มาที่ก๊อฟ ก๊อฟเข้ากลางมาที่พี่ปูครับพี่ปูต้องลงต่ำมาเอาบอลเลยครับบอลขึ้นไม่ถึงนะฮะ ต่อมาที่บอยครับตั้งที่พี่ปู เสียปูเสียปูจะหนึ่งสองมาพี่ปูหลุดมา มาแล้วโอ้โหจังหวะนี้เป็นลูกฟาวล์นะ พี่ปูที่ถึงบอลก่อนครับแล้วโดนทำฟาวล์นะจังหวะแรกครับอยู่บริเวณนอกกรอบเขตโทษครับ ได้ฟรีคิกนะของมออโต้นะ จะ ตีตื้นได้หรือเปล่าครับลูกนี้นะมาดูเลยครับ ผู้ตัดสินเช็คระยะของกำแพงอยู่นะบอลข้ามแดนครับรอฟังสัญญาณเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินนะ ตอนนี้ผู้ตัดสินเป็นอาจารย์แก้วกับอาจารย์แม็กนะฮะ เอาฟรีคิกเล่นมาที่บอยยิงชันแหลบแล้วข้ามคานครับแม่ ไม่ได้นะได้เตะมุมเท่านั้นครับของมออโต้นะ เปิดมาที่บอย บอยโรเตอรี่ครับคืนมาตอบ ตอบให้บอย หลบมาสวยครับบอย เปิดมาไม่ผ่านยงโอ้โหได้เปรียบครับให้เป็นลูกเตะมุมนะ สองเข้าขวาเปิดมาไม่ผ่านนะ โอ้นี่สองคนเอาไม่อยู่ครับโดนลุมสองครับเข้าซ้ายยิงเสาแรกครับมาโอ้โหเอาไม่อยู่นะฮะจบด้วยการยิงครับยังเซฟได้ครับ จ่าสวนกลับครับมาโต้เปิดมา นายฟรันเซ่มาที่แม็ก แม็กเปิดลูกนี้ไม่ดีนะฮะ หาครับทุ่มครับมาโต้ โอ้หาช่องเจาะอยู่นะ ส่วนบาลานซ์ เอฟ ซี ลงไปตั้งรับทั้งทีมเลยครับ หาเราทางซ้ายครับของมาโต้ กอบ ใส่เข้าในมา ยิง บอย โอ้โหไม่ได้ครับปั๊มที่บอลครับ จะสวนกลับครับของบาลานซ์ ทางตรงกลางครับแม็ก ยิงติดลม อ่ะเบน ส่วนคู่ต่อไปนี่เป็น ที เอ็น ที Bike นะฮะกับคนสร้างฝันนะฮะ มาถึงก็เปลี่ยนให้เป็นกายรอเลยครับเกมคู่นี้ในครึ่งเวลาหลังเหลืออยู่สิบเอ็ดนาทีเศษครับ ก็มีความดันสูงนะฮะ โอ้ ยังโอกาสหนึ่งๆยังไม่มีครับของมอโต้ครับต้องชมวันนี้ครับบาลานซ์ เอฟ ซี คุมโซนแนวรับดีครับแล้วจะหาจังหวะสวนกลับครับยังไม่ได้นะฮะ อ่า ผู้รักษาประตูนะเล่นมาตรงกลางครับมาที่เจ้าบอย ตอนนี้ส่งเจ้าบอยครับลงมาแล้วนะฮะในช่วง ครึ่งทางในครึ่งเวลาหลังนะฮะตั้งที่บอย บอยมาที่กอล์ฟนะฮะกอล์ฟให้บอย เล่นต่อเลยนะได้เปรียบนะฮะ ตามเสียงนกหวีดนะฮะ ตามที่บอยนะฮะ ยิงติดบล็อกครับยังได้ครับ ลองขึ้นทางซ้ายบ้างครับยิงได้เข้าซองสามที ไม่ได้นะเราตัวรับได้นะโอ้แล้วเจ็บด้วยครับแม่ ดูอาการนิดนึงนะ ตำแหน่งที่เจ็บนี้คือตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะเกมต้องเบรกก่อนนะ ก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีนะวันนี้นะ จริงๆสกอร์แรกนี่เป็นของมอโต้ครับได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนครับแล้วบาลาเอฟซีครับยิงคืนนะฮะตอนนี้ครับห้าลูกรวดแล้วครับนำอยู่ ห้าหนึ่ง นะฮะ เวลาตอนนี้ก็เหลืออยู่เก้านาทีเศษนะฮะยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ นี่เป็นครึ่งหลังแล้วนะฮะ ส่วนคู่ต่อไปก็เป็น ที เอ็น ที ไบค์กับคนสร้างฝันนะฮะก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะ นะครับลุกขึ้นมาเล่นต่อได้นะประตูของ บาลาเอฟซีครับตอนนี้ก็เจ้านายนะฮะปกติยืนเป็น มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับวันนี้ก็ยืนเป็นประกันหลังนะฮะถือว่าทำผลงานได้ดีครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ได้ลูกเตะมุมด้วยครับของบาลาเอฟซีครับทำอะไรก็ดูดีนะฮะ เตะมุมทางซ้ายนะฮะ มอโต้วันนี้ครับต้องบอกว่า ดูผิดฟอร์มเลยนะฮะ นี่ครับข้างหน้าก็ไม่มีใครครับ นายสั้นมาเดียวเดียวให้นาย นาย นาย ปั๊มที่บอลนะไม่ฟาวครับเอาครับบอยสวนกลับขึ้นมาสามต่อสองบอลลอตเตอรี่เปิดมา บอย บอยขึ้นมา ยิง อ้าวเรียบร้อยครับครับสองต่อหกครับไล่ขึ้นมาแล้วนะฮะสองต่อห้าครับแม่ขอไปครับสองห้าครับ มอโต้ครับไล่ไล่เอฟซีขึ้นมาครับ เวลาที่เหลือแปดนาทีเศษครับจะทันไหมครับ นะครับวันที่บอย สับขาหลอกแล้วไปทางแคบไม่ทันนะเจ้าบอยโอ้โห เป็นนักเตะจากภาคเหนือนะ พ่อเลี้ยงนะ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะเข้าช้านะฟาวไป มามา เป็นลูกทุ่มนะฮะมอโต้ โอ้ยังหาช่องเจาะอยู่นะยังไม่ได้นะฮะ เป็นลูกตั้งเตะนะฮะของมอโต้นะฮะ เป็นชนาที่บอยเลย ก็ใช้บอยครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมครับ โอ้โหแล้วเปิดลูกนี้ครับลิโคเอาแล้วไม่อยู่ครับต้องเตะทิ้งครับ นี่ยิงตรงรับกระจกนะฮะ เตะทุ่มหน้ามอโต้ โอ้โหพยายามจะ ยิง เน้นตรงกรอบครับผู้รักษาประตูยังไวนะฮะ เตะมุมครับ บอยกับบอยกับบอยมาที่บอย กอล์ฟบอยโอ้โหแล้วนี้แม่ย้อนหลังไปนิดนึงครับจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับของบาลานซ์สี่ ช้าไปแต่ยังแก้ไขได้ครับยง ยังไงครับลูกนี้บอย ก๊อฟมองเรียบร้อยโอ้ เอาครับสามต่อห้านะฮะ ห่างอยู่สองลูกครับ โอ้ยังมีเวลานะฮะถ้าบอกว่าห่างสองลูกครับเวลาเหลืออยู่ห้านาที เศษครับ กับสองประตูครับจะทันไหมครับของมอโต้ครับ รูปเกมเริ่มดีขึ้นเลยครับ เอาครับลุยต่อครับ เปิดติดบอยยังได้ครับบอย ก็ยังเป็นลูกทุ่มอยู่นะของบาลานซ์สี่นะ คนทราบพันกับ ที เอ็น ที ไบเตรียมตัวนะฮะคู่ต่อไปครับ ทุกต่อนะของบาลานซ์สี่ ยงอ่ะเปิดติดก๊อฟ โอ้นี่ฮะต้องระวังเลยครับ เปิดไม่ดีแบบนี้ระวังโดนลงโทษนะฮะ สี่นาทีเศษครับเวลาที่เหลือนะฮะในครึ่งหลัง ห้าต่อสามครับบาลานซ์สี่นำมอโต้ เปิดโจงเข้ามา ออกข้างนะ ครับคุณเกม ฟังที่บอย บอยมาให้แป๊ก ของบอยครับ คุณต่อไปนี่เป็นคนสร้างสรรค์กับ ที เอ็น ที Bike นะฮะเตรียมตัวเลยครับ โอ้โหแล้วยิงติดเซฟครับมายิงด้วยซ้ายนะน้องกอบนะ คนสร้างสรรค์กับ ที เอ็น ที Bike ครับเตรียมตัวเลยครับเกมคู่นี้เหลือสามนาทีเศษครับ โอ้พยายามดันเกม pressing สูงนะฮะสกอร์เป็นรองครับ โอ้โห ขึ้นมาทั้งทีมเลยครับ หลังจะลอยสูงไม่ได้ครับ ยังไงครับกิว กิวพลิกหนีมาสวยครับกิวมาเองกิวกิวจะให้บอยลูกนี้นะเป็นจังหวะฟาวล์นะ เข้าช้านะอยู่ที่ผู้ตัดสินเลยครับ เป็นจังหวะแรกนะผู้ตัดสินดูว่าไม่ได้เปรียบครับ ย้อนให้เป็นลูกฟาวล์นะกับมอโต้นะ รอนกหวีดครับอยู่ที่บอลนี้มีก๊อฟกับบอย เหลี่ยมเท้าซ้ายก๊อฟยิงข้ามผ่าน สองนาทีเศษนะเวลาที่เหลือในสนามนะ ห้าสามครับ Balance FC นำมอโต้ ตัดจังหวะนี้มาแล้วได้ครับมิสเตอร์แบ็กแม็ก แบ็กให้ก๊อฟ ที่เข้าในมา เป็นลูกฟาวล์นะ เดินซ้ำมาที่บอย ซ้ายยิง โอ้โหบอยยิงกินบอยนะฮะ เล่นตามเสียงนกหวีดเลยนะฮะ ยิงไกลฉลับออกหลังนะฮะ เป็นมุมนะฮะของมอโต้นะฮะนี่ฮะ ตอบตามน้ำมาไม่ผ่านนะ ลูกทุ่มให้ลูกทุ่มนะลูกสิบเก้านาฬิกานะครับเดี๋ยวลูกทุ่มนะ หากิวมาให้ก๊อฟ ก๊อฟให้กิวกิวจับยาวไป โอ้แล้วฟาวแล้ว โอ้ต้องระวังนิดนึงนะฮะระวังด้วยครับ ทดเจ็บที่สองนาทีนะฮะ ครึ่งหลังนี้เพิ่มเวลาบาดเจ็บสองนาที อ้าวพลิกลงมายิงไม่ตรงกรอบนะฮะ มิสเตอร์แม็กแมนแหวกมาเองเลยนะ เพชรเข้าไม่ถึงนะนายแต่ทิ้งครับ แล้วเราสุดท้ายนี่ฉลับด้วยนะฮะลูกทุ่มครับ Balance FC ถือว่าวันนี้โชว์ผลงานได้ดีเลยนะโดยเฉพาะหมายเลขหกนะฮะนี่ครับต้องเตะด้วยการทำฟาวล์ครับ ใจเย็นด้วยครับข้างสนามครับ ตามเกมเลยครับผู้ตัดสินมีอยู่แล้วนะ อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกันนะฮะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยฮะเล่น
ใช่ครับ ต้องกูเข้ามาครับยังไงผู้ตัดสินยืนอยู่ตรงนั้นแล้วครับโดนด้วยครับโอ้โหใบเหลืองครับ
ใช่ครับ ใช่นะผู้ตัดสินมีอยู่แล้วนะฮะข้างสนามก็ใจเย็นกันเลยนะตามสภาพของ สภาพอากาศเลยนะฮะ ชัดเจนฮะฟาวล์ก็คือฟาวล์นะ ก็ได้เป็นฟรีคิกแบบนี้นะฮะลูกฟาวล์นะ โอ้แล้วบอย ฟาวฟาวครับฟาวครับฟาว
เจ้าตัวก็รู้ตัวครับโดนด้วยครับใบเหลืองครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฟรีคิกครับรอนกหวีดก่อนนะ ส่วนผู้ต่อไปก็เตรียมตัวรอเลยได้เลยนะ คนสร้างฝันกับ ที เอ็น ที ไบนะ
มี
นะครับฟรีคิกครับ
มีโอกาสจะไล่ขึ้นมาแล้วครับ
ยิงเรียบร้อยโอ้โห จะทันไหมครับสี่ต่อห้านะตอนนี้ครับ ห่างแค่ลูกเดียวนะ ลูกยิงอีซ้ายสังหารครับโดยกอล์ฟนะฮะ ปัดทิ้งมาแบ็กดีมา เพชรเพชรเปิดสั้นไป แหวกได้ไหมปั๊มบอลกัน แล้วยังไงลูกนี้ เป็นบอลของมอโต้ครับ หาฟรีคิกนะฮะในช่วงทดเจ็บครับ รอฟังเสียงนกหวีดครับ เพื่อตีเสมอนะฮะของมอโต้ครับอยู่ที่บอลนี้คือบอยโรเตรี่ครับ กำแพงต้องถอยให้ถึงด้วยนะฮะ เอาฟรีคิกเลยบอย บันจงปัดมาลูกนี้โอ้โหปัดได้ครับมา super save ครับทุ่มต่อครับมอโต้ครับก๊อฟ ตัดมา คนละสนามนะฮะอย่าเพิ่งเผลอนะ โอ้แล้วก็ไม่ผ่านนะฮะ เชิญก่อนครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับอย่าเพิ่งออกมาครับแสดงสปิริตด้วยครับ จับไม้จับมือกันก่อนครับอย่าเพิ่งออกมานะฮะดูอยู่นะใครออกไปนี่แบนเลยนะฮะ
ใช่ครับ จังหวะในเกมอาจจะมีกระทบกระทั่งกันครับจังหวะ
ใช่ครับ
กันนิดๆหน่อยๆนะครับนะครับน้ำใจนักกีฬาต้องมีครับดูแพ้ดูชนะด้วยครับ
ใช่ครับ ขอกันกินเยอะกว่านี้ครับนี่ครับกีฬาเป็นเรื่องปกติครับฟุตบอลครับ เอานี่ครับจบเกมจับไม้จับมือกันครับ โอ้โหครับ
สุดมันครับคู่แรกก็ มันแล้วครับ
ไล่ไม่ทันครับมอโต้ครับ มาหยุดที่สี่ครับ